สวัสดีค่ะชาวราศีมีนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะมาพบเจอกับนกกันอีกครั้งกับคลิปราศีประจำเดือนกรกฎาคมแบบนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าคลิปราศีของเราประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะเหมือนเดิมที่นกบอกเสมอๆนะคะคลิปราศีของเราจะมีเพื่อนๆที่น่ารักทำ time stamp ไว้ให้ไงนกขอความกรุณานิดนึงนะคะไปกดไลค์ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเพราะเขาน่ารักมากๆนะคะแล้วก็มีน้ำใจมากๆในการที่มาทำ time stamp ให้เราเพราะฉะนั้นถ้าใครที่น่ารักแบบนี้นะคะและทำอะไรดีๆให้เราโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอย่างน้อยสิ่งที่เขาควรจะได้ก็ควรจะเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็ยังดีทีนี้นะคะ time stamp ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวนกจะมีคอมเมนต์การเช็ค birth chart ไว้ให้สำหรับใครที่มีคำถามว่าตกลงเราราศีอะไรลัคนาอะไรนะคะก็ไปดูกันได้ใน IGTV นะคะก็จะมีลิงก์เอาไว้ให้นะคะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมว่าช่องที่เรากำลังดูอยู่นี้นะคะจะเป็นศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นวันเดือนปีเกิดก็จะไม่ได้ตรงกับศาสตร์ไทยนะจ๊ะ โอเคเรามาเริ่มกันนะกับชาวราศี มีนที่เป็นคนโสดเรามาดูราศีมีนกันก่อนนะคะที่เป็นคนโสดความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีมีนตัวคุณดูแบบ เลือกเยอะมากเลยนะคะในการที่จะรักใครหรือในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครดูคุณไม่รีบเลยนะคะตัวคนราศีมีนเนี่ยคุณเหมือนรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ราศีมีนบางคนคุณยังแบบ ก็ไม่ได้อยากได้คนรักเก่ากลับมาหรอกนะคะแต่นกว่าคุณยังคิดถึงความหลังเก่าๆอะไรบางอย่างซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าหนึ่งคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งเลย สองคุณมักถูกปฏิบัติแบบเป็นช้อยหรือเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนประมาณว่าชาวราศีมีนมันแบบ มันบั่นทอนอะนะ The Empress ออกมาบอกว่าตัวคุณในตอนนี้ เหมือนคุณก็น่าจะมีความสุขกับชีวิตตัวเองในระดับหนึ่งอะนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาให้ทำความรู้จักแต่ตัวคุณเหมือนแบบไม่ได้อยากจะคุยกับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณสักเท่าไหร่ไพ่ขึ้นไพ่พระนั่นหมายถึงว่า คือตอนนี้จุดที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณว่ามันดีกับคุณมากๆเลยอะ ขอดูหน่อยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนะคนโสดราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาระเยอะมากงานเยอะมากนะคะแล้วเงินมาเป็นฟ่อนนะชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะคนโสดนะดูเหมือนกับงานจะเยอะนะคะแล้วเงินก็มาเป็นก้อนด้วยทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาถูกใจหรือมาสนใจในตัวคุณคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ตรงกับสเปคคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าเนาะว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ชาวราศีมีน คือนกบอกได้เลยว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามา มีคนเข้ามาชอบ เข้ามาพร้อมให้ความมั่นคง หรือพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอีกขั้นด้วย เรามาดูกันนะว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่บ้านน่าจะค่อนข้างมีฐานะในระดับหนึ่งนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่น่าจะผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเขามาอย่างเช่น อาจจะเพิ่งเลิกลาในเรื่องของความรักมานะคะ หรืออาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานมา หรืออาจจะเพิ่งจบ เรียนจบมาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน มันเป็น major change เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเขา คนนี้ก็อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นกว่าเขาน่าจะเป็นคนบุคลิกนิ่งๆ ดูแบบไม่ค่อยพูดเยอะอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอดทนรอได้ในระดับหนึ่งนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เวลารักใครนกว่าเขาน่าจะรักจริงนะ แล้วจริงๆนกรู้สึกว่าเขาน่าจะมี choice หรือมี option ในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เขาน่าจะมาสนใจในตัวคุณแหละราศีมีน ทีนี้นกอยากรู้ว่าเขาสนใจอะไรในตัวคุณนะคะ ไพ่ขึ้น The Temperance มันเหมือนคนคนนี้มันน่าจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้เขาอยากรู้จักกับคุณนะคะ คุณอาจจะดูน่าค้นหา อาจจะดูเป็นคนที่คุณดูเป็นคนจิตใจดีอะ ไม่ใช่น่าค้นหาสิขอแบบ ตีกลับมาใหม่แล้วกัน 1 คุณดูสดใส 2 คุณดูเป็นคนจิตใจดีนะคะ ทีนี้คุณดูเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยชีวิตตัวเอง และด้วยความที่ energy ของคุณมัน positive มากๆ หรือมันบวกมากๆ มันเลยทำให้คนคนนี้เขาอยากจะ take action กับคุณ นี่น้องขอดูหน่อยนะคะว่า outcome จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดนะ ตัวคุณไม่ค่อยอินกับคนคนนี้เท่าไหร่ ตัวเขาก็ดูพยายามนะคะ พยายามในการเข้าหาคุณในหลาย ๆ รูปแบบ มีการ tricky บ้าง พูดเรื่องจริงแต่พูดไม่หมด ตัวคุณดูเซ็งๆอ่ะ ชาวราศีมีนมันเหมือนกับคุยแบบขอไปทีอ่ะแบบก็คุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังค่ะ เอาจริงๆรู้ว่าคุณอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนน่ะไพ่มันขึ้นว่าคุณกลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ กลัวความรักที่มันล้มเหลว เจ็บมาเยอะแล้วอ่ะ แล้วมันเหมือนกับถามว่าคุณรู้สึกดีกับคนคนนี้ไหม ไพ่มันก็ขึ้นเด็กถือถ้วยนะ มันก็มีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็น่าจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจริงจังกับคุณในระดับหนึ่งด้วย แต่มันเหมือนกับชาวราศีมีนค่ะ คุณยังแบบยังหลอนอยู่อะ ทีนี้เราขอดูหน่อยเนาะว่าไพ่ special นะคะ จะออกมาบอกชาวราศีมีนว่าอย่างไรบ้าง ทีนี้ไพ่ special นะคะ ออกมาบอกชาวราศีมีนว่า คือคุณไม่แปลกใจเลย คนคนนี้ดูเขาชอบคุณมากเลยเนี่ย ไพ่ขึ้น มันเป็นแบบ present มันคือการแบบคนคนนี้เขาน่าจะอยาก commit อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในขณะที่ตัวคุณอยากไปในความสัมพันธ์นี้แบบช้าๆค่อยเป็นค่อยๆไป คนคนนี้จริงๆคุณสมบัติเขาก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะ แต่คนราศีมีนคะเขาเข้าหาคุณด้วยเขา take care คุณด้วย แต่ตัวคุณเหมือนแบบ อ่ะอย่างเช่นสมมติคนนัดไปเที่ยวหรือนัดไปไหน ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับบ้าน อยากจะ อยู่กับตัวเองยังไม่อยากติดนะติดเหมือนชาวราศีตุลเลย เอ้ยเหมือนชาวราศีกุมเมื่อกี้เลยนะคะขอดูไพ่บรรยากาศความรักหน่อยสิ Listen ชาวราศีมีนนกว่าตัวคุณน่ะจริงๆบรรยากาศรอบข้างเลยนะมันไม่ได้แย่เลยอ่ะมันไม่มีอะไรแย่เลยนะคะแต่ทีนี้ประเด็นคืออยากให้คุณฟังความต้องการของตัวเองคุณชอบคนแบบไหน คุณอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะหรือคุณต้องการคนแบบไหนจริงๆนกรู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง เปิดโอกาสนิดนึงในการที่จะ clean energy เก่าๆหรือ clean energy ที่คุณรู้สึกว่ามัน toxic ในหัวของคุณออกไปนะคะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้กัน เมษแล้วก็พิจิกทีนี้ชาวราศีมีนคะ คุณเป็นคนน่ารักและนกบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนโรแมนติกมากในบรรดาแบบจักรราศีนกรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่โรแมนติกที่สุดแต่ในตอนนี้มันเหมือนคุณไม่อยากจะโรแมนติกกับใครเลยนะคะแต่ทีนี้ไพ่นกออกมาบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ความ โรแมนต์ความน่ารักความน่าแบบ ความโรแมนติกของคุณให้เป็นประโยชน์อะนะคะแล้วไพ่ออกมาบอกว่าเนี่ย คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเขาดูแบบไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นกรู้สึกว่าทุกคนที่ส่งเข้ามาในชีวิตอะมันล้วนมีเหตุผลทั้งนั้นที่เราได้เจอกันเพราะฉะนั้น นกก็อยากจะให้คุณลองแบบอาจจะสมมติว่าเป็นเพื่อนกับเขา ก็ลอง ศึกษาคนคนนึงลองรู้จักเขาก่อนนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงบ้างที่วันหนึ่งตอนนี้มันเป็นเพื่อนกันอีกหน่อยคุณอาจจะรู้สึกกับเขามากกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ก็อย่าเพิ่งไปปิดโอกาสตัวเองเลย ทีนี้ไปดูกันนะคะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะของชาวราศีมีนอันนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ1ถ้วย3เหรียญ มีความรัก มีความรู้สึกดีอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ ชาวราศีมีนก่อนหน้านี้ไม่รู้คุณมีปัญหาอะไรกันนะคะตอนนี้มันมีการวนกลับมาคุยกันอีกละก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทีนี้น่าจะเป็นบุคคลที่3แหละที่ทำให้คุณกับคนคนนี้ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีเพื่อนเข้ามาช่วยหรือมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวกลางในการสมานความสัมพันธ์ของคุณนะคะในการที่1ทำให้ได้เจอกัน2พอได้เจอกันปุ๊บคุณทั้งคู่ก็เลยยังรู้สึกเหมือนแบบว่ามันมีความที่แบบยังโอเคที่ยังคุยกันได้ก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เลยได้ไปต่อนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงที่ไม่ได้คุยกันแล้วทีนี้ขอดูหน่อยว่าชาวราศีมีนคะ ในเดือนเนี้ยนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณ ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะในเดือนกรกฎาคมก็ยังไม่ชัดเจนราศีมีนเดือนนี้คุณฮอตนะเนี่ยบอกเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มี choice มี option มีตัวเลือกอื่นๆมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะส่วนคนที่คุณพัฒนาอยู่เนี่ยหรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยก็ยังคุยกันต่อนะคะคุณก็น่าจะไม่บอกเขาหรอกคุณค่อนข้างระมัดระวังตัวว่าแบบเดี๋ยวแบบเขาจะรู้ไหมว่าเราคุยกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่มันขึ้น3ถ้วยเนาะนกรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่อาจจะมี choice มี option จริงๆแหละเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะตัวคุณก็เปิดใจด้วยไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องปิดกั้นหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น vice versa นะคะมันอาจจะสลับกันได้ ก็คนใหม่ที่เข้ามาสม่ำเสมออย่างไรคุณก็ยังโอเคที่จะคุยอย่างนั้นนะคะทีนี้นกขอดูหน่อย คนที่คุณคุยเนี่ยเขารู้สึกไงกับคุณเอาคนที่คุณคุยก่อนนะชาวราศีมีน รอบนี้นกว่าเขาค่อนข้างเปิดใจและเขาอยากจะสู้ในความสัมพันธ์นี้พอสมควรไพ่ขึ้น Wheel of Fortune นะคะบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยนะในความสัมพันธ์นี้แต่มันเหมือนแบบเขายอมแพ้ไม่ได้อะ เขาอยากจะสู้อะไพ่มันขึ้นว่าตัวเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มี choice เหมือนกันนะจริงๆตัวเขาไม่ใช่คนแบบสิ้นไร้ไม้ตอกไม่มี choice ไม่มี option นะจ๊ะคือเขาจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะแต่มันเหมือนกับ ขอดูหน่อยซิ คือเขาจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้อะแต่สุดท้ายแล้วมันก็เดินกลับมาอยู่ดีมันก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปนะคะทีนี้เราขอดูหน่อยชาวราศีมีนคะ ตัวคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย เอาคุณก่อนนะคะ คุณชอบแหละชอบเลยรู้สึกดีกับคนคนนี้เลยนะคะแต่ทีนี้ไพ่มันขึ้นไพ่6ดาบ มันเหมือนคุณพร้อมจะไปจากความสัมพันธ์นี้ได้ตลอดเวลาทั้งที่คุณชอบเขานะทั้งที่คุณรู้สึกดีกับเขานะเพราะน้องไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้นะคะมันมีเรื่องให้คุณรู้สึก ว่ามันไว้ใจคนคนนี้ไม่ได้มองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคือคุณกับคนคนนี้มันน่าจะมีการไปไปกลับกลับหรือมีเรื่องของการไปกลับที่อาจจะมากกว่า1ครั้งในความสัมพันธ์ทีนี้ตัวคุณก็เริ่มจะรู้สึกแล้วว่าแบบถ้าจะไปหวังความมั่นคงอะไรจากเขาก็คงไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ค่ะตัวคุณเลยพยายามลดความคาดหวังกับคนคนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และพยายามมองความสัมพันธ์นี้แบบเป็นเหตุเป็นผลมากๆคือคุณก็คุยนะคือคุณก็คุยกับเขาแต่ว่าก็คุยแบบอยู่กับปัจจุบันมากๆทีนี้ตัวคุณจะทำยังไงกับเขาคะในเดือนนี้ ชาวราศีมีนคุณก็ยังประคองสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะคะประคองคนคนนี้ไว้ในชีวิตของคุณได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยแหละ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องของการ plan มาเจอกันในความสัมพันธ์นะคะนกไม่แน่ใจว่าในเดือนนี้เขาจะมีการพูดถึงเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมนะคะแต่รู้สึกว่าน่าจะมีเกณฑ์พูดแหละทีนี้คุณอาจจะให้คำตอบบางอย่างกับเขาว่า รีบทำไมอ่ะจริงๆจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะมันก็น่าจะโอเคอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาอ่ะจะทำยังไงกับคุณชาวราศีมีนขอดูเขาหน่อย เขาคุยจริงๆเขาคุยจริงๆเพราะมันเหมือนตัวเขาอยากได้ โอกาสจากความสัมพันธ์นี้จริงๆค่ะคือ การกลับมาในชีวิตคุณอ่ะเขายังรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เอาง่ายๆคือถ้าคบกันแล้วดูเหมือนความสัมพันธ์มันจะปลอดภัยกับเขามากกว่าคือเขาชอบคุณนะเขารู้สึกดีกับคุณแล้วนกว่าเขาคิดมาแล้วในระดับหนึ่งคือเขากลัวว่าจะเสียคุณไปอีกรอบหนึ่งชาวราศีมีนนะคะแต่ทีนี้ตัวคุณแบบว่า ก็ชัดเจนมากๆอะว่าแบบก็จุดที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะยังไม่พร้อมที่จะ กระเถิบความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ขอดูไพ่เอาคำหน่อยนะคะ เครียดจังเลย เครียดเพราะมันไม่ได้ถูกพัฒนานั่นแหละนะคะจริงๆนกว่าเขารวบรวมความกล้ามากๆเลยนะในการที่จะบอกคุณว่า จะเอายังไงหรือความสัมพันธ์มันควรจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างรวบรวมความกล้านะคะเอาจริงเขาตีกับตัวเองในหัวหนักมากๆเลยนะในการที่กว่าจะพูดหรือว่ากว่าจะบอกอะไรแบบนี้ออกมาจากคุณได้แต่ตัวคุณดูนิ่งมากๆเลยอะมันเหมือนคุณยังอยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ในจุดนี้ก่อนนะคะ ตัวคุณอย่างที่นกบอกอะ นกไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เคยทำอะไรกับคุณไว้ชาวราศีมีนแต่มันทำให้คุณรู้สึกยังไม่ไว้วางใจเขาเท่าที่ควร ทีนี้นกขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ special นะคะจะออกมาบอกว่าอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีมีนนะจ๊ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ special นะคะออกมาบอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะเพราะว่าตัวเขานะคะอาจจะมีการพูดอะไรบางอย่างซึ่งเขาน่าจะไปคุยกับเพื่อนเขาหรือว่าไปปรึกษาเพื่อนเขาในระดับหนึ่งละว่าจะทำยังไงจะชวนคุณยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมในความสัมพันธ์นี้นะคะทีนี้ตัวคุณก็ มันเหมือนคุณยังจมอยู่กับ สิ่งที่เขาเคยทำหรือยังจมอยู่กับอะไรเก่าๆที่แบบมันเคยเกิดขึ้นหรือปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ขอรอไปก่อนดีกว่า นะคะที่นกขอดูหน่อยว่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะของคุณไม่ก็เขาเนาะน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะธนู มังกร และ พฤษภกัน มังกร ทีนี้เราขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ บรรยากาศความรักจะออกมาบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ คุณดูปกป้องตัวเองมากเลยอะชาวราศีมีนแต่นกถามว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมเอามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ตัวเขา ก็ต้องเปลี่ยนอะ direction อะเปลี่ยนทิศทางในความสัมพันธ์เพื่อที่จะยังแบบประคองความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่า ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเอาไว้ก็ต้องยอมรับว่าคุณมันหลอนอะนะคะแต่ทีนี้ไพ่มันก็ขึ้นว่า อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันในความสัมพันธ์นี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วนกอยากจะให้คุณรู้ว่าการปกป้องตัวเองของคุณนะคะชาวราศีมีนมันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจถูกแล้ว ถามว่าทำไมนกถึงพูดประโยคนี้คือปกติแล้วคนราศีมีนเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่เวลาเขามีความสุขกับอะไรเขาจะมีความสุขมากๆแล้วเวลาที่เขาเศร้าเขาจะเป็นคนที่น่าสงสารมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่มีดาวอยู่ในราศีมีนโดยเฉพาะดาวที่เป็นพวกดาวจันทร์ลัคนาหรือดาวอาทิตย์ที่เป็นพวกแบบ หรืออาจจะเป็นดาวศุกร์ที่เป็นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ เวลาที่เขามีความรักหรือมีความรู้สึกให้กับใครมันดีฟจริงๆมันลงลึกจริงๆคือเขาใช้ความรู้สึกแบบเพียวๆเลยอะทีนี้เวลาที่เขาโดนทำร้ายมันก็จะเจ็บกว่าราศีอื่นๆมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่เวลาให้เขาให้ร้อยแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะเพราะฉะนั้นนกถ้าใครที่เป็นชาวสองแล้วมาฟังนกก็อยากจะบอกว่าคุณอาจจะต้องทำใจนิดนึงเพราะคนราศีมีนเขาเป็นคนเปราะบาง ทางความรู้สึกมากๆคืออาจจะเห็นว่าเขาดูเฮ้ยหลั่นล้าเขาดูมีความสุขได้กับเพื่อนแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากนะคะ อ่ะเราไปลุยกันต่อนะคะ กับคนมีคู่ ชาวราศีมีนนะจ๊ะเรามาดูกันนะคะกับคนมีคู่ชาวราศีมีนความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ โอเคสองดาบโอเค ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคนมีคู่ราศีมีนนกรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบ อยู่กันแบบเงียบๆอะนะคะเป็นความรักที่ อยู่กันเงียบๆไม่ได้หวือหวา ถามว่าปัญหามีไหมก็มี <laughs> เพราะมันไม่ได้หวือหวาเนี่ยแหละนะคะปัญหาของคุณกับเขามันคือต่างคนต่างมีสเปซต่างคนต่างมีพื้นที่ต่างคนต่างมีสังคมซึ่งกันและกัน ทีนี้ประเด็นคือมันเหมือนคุณก็โปรเทคตัวเองในระดับหนึ่งเขาก็โปรเทคตัวเองในระดับหนึ่งในการอยู่ในความสัมพันธ์นี้ บางคนมีเพื่อนร่วมกันและเพื่อนของคนบางคนก็ไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะทีนี้น้องขอดูหน่อยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดราศีมีนนะ ไอ้คนมีคู่ราศีมีนนะคะ โอเคขอดูหน่อยซิ ดูเหมือนในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรใหม่ๆร่วมกันบางคนลงทุนทำธุรกิจร่วมกันบางคนทำงานร่วมกันโปรเจกต์ร่วมกันมีเรื่องของการหรือบางคนมีการซื้อของอะไรร่วมกันนะคะ มีการลงทุนหรืออาจจะใช้เงินในกระเป๋าเดียวกันพูดเรื่องเงินเงินทองทองในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ แล้วก็ ถามว่าในเดือนนี้มันแย่ไหมไพ่นกไม่ได้ขึ้นว่าเดือนนี้มันจะมีปัญหาอะไรแต่เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ อ่ะมาดูกัน คุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณราศีมีนมาดูกันก่อนนะคะ คุณค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากๆในความสัมพันธ์นี้พยายามปรับตัวหนักมากๆในความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้มันดูเปราะบางมากเลยนะคะในสายตาของคุณ ไพ่ขึ้น The Tower ไม่รู้คุณชอบเซอร์ไพรส์อะไรเขาบ่อยๆนะคะหรือไปทำอะไรให้เขารู้สึกแบบตกใจในความสัมพันธ์ให้ได้บ่อยๆ ทีนี้คุณน่ะเหมือนไปในความสัมพันธ์นี้แบบอยู่กับปัจจุบันมากๆอ่ะ คุณเหมือนคิดนะว่าเฮ้ยอนาคตจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่พอคิดได้สักระยะก็รู้สึกว่าอยู่กับปัจจุบันไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปอะไรกับอนาคตมากเลยนะคะทีนี้มาดูตัวเขานะคะตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะมาดูตัวเขากัน อือฮึ อือฮึ อืม Temple Reverse คืออะไรคะ ตัวคนคนนี้เขาพยายามให้อิสระกับคุณให้พื้นที่กับคุณเขาพยายามปรับตัวจริงๆในการที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้เขาพยายามระมัดระวังตัวในการเข้าหาคุณพยายามระมัดระวังตัวอันนี้มันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่านะมันสลับกันได้ แต่ทีนี้ประเด็นคือไม่รู้ทำไมความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเรื่องเดิมๆนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงกับคุณในเดือนนี้เอาเขาก่อนนะคะ เขาทำงานหนักมากเลยเนาะในเดือนนี้นะคะคือตัวเขามีเกณฑ์ที่อาจจะสม่ำเสมอกับคุณในระดับหนึ่งนะเขาจะพยายามปรึกษาคนอื่นให้น้อยที่สุดหรือพยายามคุยเรื่องคุณกับคนอื่นให้น้อยที่สุดเพราะ คือเดี๋ยวกลายเป็นว่าคนอื่นจะรู้สึกไม่โอเคกับคุณไปเปล่าๆนะคะ แล้วก็ทีนี้ประเด็นคือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีเกณฑ์ที่มันจะมีให้เขาหงุดหงิดนิดนึงในเรื่องของเงินและในเรื่องของผลประโยชน์แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันร้ายแรงขนาดนั้นที่นกขอดูหน่อยว่าตัวคุณจะทำยังไงกับเขานะคะ ให้ขึ้น The Sun อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่ปิ๊งไอเดียในการใช้เงินขึ้นมานะคะ อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นหรือมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรใหม่ๆซึ่งมันอาจจะต้องใช้เงินนะคะ ทีนี้ตัวคู่ของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ support หรือมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคุณในระดับหนึ่งแหละ ไพ่ขึ้น The Strength เนี่ยหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังไปกันได้นะในเดือนนี้แล้วก็นกไม่ได้เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไร ร้ายแรงนะคะอาจจะมีเรื่องให้เข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆในเรื่องของคำพูดแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันจนแบบโอ้โหมีปัญหาถึงขั้นเลิกลาอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นขอดูไพ่หน่อยนะคะว่าเอาคำเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้เนาะมันยังไปกันได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยคือพยายามโปรเทคเงินของคุณนิดนึงนะคะมันมีเกณฑ์ที่เงินที่มันลงไปหรือเงินที่ใช้ไปเนี่ยนะมันอาจจะจ่ายแบบกระทันหันปุบปับนะคะพยายามปรึกษาคนในครอบครัว หรือ อาจจะต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงเพราะไพ่มันขึ้นเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่อาจจะใช้เงินไปค่อนข้างกระทันหันนิดนึงนะคะ ทีนี้ตัวเงินที่มันใช้ไปก็น่าจะเป็นเงินที่ เอาจริงๆอะถ้าเห็นตัวเลขอะมันน่าจะไม่เยอะมากแต่ถ้าเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันอะมันน่าจะเยอะ นะคะอ่ะ ทีนี้นกขอดูหน่อยว่า ไพ่เนี่ยนะคะ special ของเราออกมาบอกว่าอย่างไรกันบ้าง มันยังมีความเชื่อยังมีความศรัทธายังมีการอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ทีนี้ waiting ขึ้นนะคะ หลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดก็จริงแต่มันมีการรอคอยนะรออะไรรอการเปลี่ยนแปลงรอการเติบโตนะคะทีนี้ favorite ขึ้นเนี่ยไพ่มันขึ้นว่า สิ่งที่คุณจะทำร่วมกันในอนาคตนะคะมันน่าจะเป็นความชอบของใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามี passion กับสิ่งนั้นมากๆนะคะ ทีนี้เราขอดูหน่อยว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะสิงห์ กันนะคะและ กุม สิงห์กัน กุมนะคะทีนี้เราขอดูหน่อยไพ่เนี่ยออกมาบอกว่ายังไงบ้างคะ บรรยากาศความรักเนาะบางคนเนี่ยอาจจะร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะคะหรือบางคนอาจจะอยากซื้อบ้านหรือซื้ออะไรร่วมกันเป็นแบบอสังหาใหญ่ๆหรือเปล่าทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่า release and surrender นะคะเป็นไปได้ถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันแบบเฮ้ยมันหยุมหยิมมากๆแล้วมันสามารถที่จะแก้ได้โดยที่แบบ ก็แก้กันไปได้อะนะคะ โดยที่มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเป็นไปได้ก็แก้กันไปตั้งแต่เนิ่นๆเนาะและที่สำคัญนะคะความอดทนในความสัมพันธ์นี้สำคัญมากแล้วคุณต้องเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์นี้ด้วยความเข้มแข็งและอันสุดท้ายนกรู้สึกว่าให้ความรักเป็นสิ่งที่นำทางความสัมพันธ์ของคุณไปให้ไปในทิศทางที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้น โอเค นะคะจบไปแล้วนะคะกับคลิปราศีประจำเดือนกรกฎาคมแบบนี้ขอบคุณชาวราศีมีนมากนะคะชาวราศีมีนน่าจะเป็นยอดวิวที่ เยอะแบบเกือบต้นๆของ Channel Bird Eye View เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆวันนี้นกต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะวันนี้นกไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะในคลิปราศีประจำเดือนสิงหาคมวันนี้นกไปแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมไปกดไลค์เพื่อนๆที่ทำ time stamp ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ